สวัสดีครับผมอุนจิแมนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น Gauntlet นะครับผม เริ่มจากการรู้ skill ของ Gauntlet ก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายเป็นเวทอะ สามร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ ถ้าเราตีศัตรูนะครับ ลองกดใช้ดูนะครับ จะอยู่เป็นเวลาสี่วินะครับ เราจะวิ่งไวขึ้น แล้วก็ตีเป็นกระจายออกไปครับ ประมาณนี้ครับ ตีเป็นหมู่ครับ โดนกระจาย skill สองนะครับ Grapple นะครับ ก็คือจะเป็นการดึงคู่ต่อสู้นะครับ ดึงคู่ต่อสู้มาอย่างเงี้ยครับ ดึงได้ แล้วก็มี skill เล็งเป้านะครับ ดึงมา ประมาณนะครับ skill สองก็สร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ skill สามนะครับ ก็คือเราจะมีชาร์จเห็นไหมครับ สังเกตดูที่ชาร์จนะครับ มี สามสิบห้า ชาร์จ ก็คือถ้าเราสั่งตีศัตรูอย่างเงี้ย ชาร์จหนึ่งก็จะทำให้ความสามารถในการเคลื่อนที่ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขโมยพลังโจมตีด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองตีนะครับ ชาร์จเราจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ตีครั้งหนึ่งก็จะชาร์จจะหายหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
This seems familiar.
ความเร็วอยู่ที่ สามร้อย นะครับ สามสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์
Take me to the action.
ก็ลดไป หนึ่งร้อยห้า ครับ ก็ประมาณนะครับ skill ulti นะครับ ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ ห้าร้อย หน่วยนะครับ และทำให้ศัตรู ติด stun หนึ่งจุดห้า วินะครับ ลองดูนะครับ ก็ปล่อยหมัดออกไปอย่างเงี้ยครับ สามารถออก Staff of the Master ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาออกดูนะครับ เมื่อ ulti ไปนะครับ จะติดหมัดไปเลยครับ
The earth,
ว่ายน้ำอะว่ายน้ำอะ
it's vibrating.
มันก็เหมือนจะดีนะครับ แต่มันก็ ไม่ค่อยดี ถ้าสมมุติเราแบบจังหวะเราแบบไม่ค่อยมี item อย่างเงี้ย เราจะว่าจังหวะเราจะไปเปิดสักคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ลำบากครับ ต้องเอาตัวเข้าไปแลก แต่ถ้าจังหวะเอาตามอย่างเงี้ย มันก็ดี ก็คือมันก็ออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะครับ แล้วแต่จังหวะ skill ulti ยังมีทำให้ศัตรูนิ่งนะครับ ศัตรูที่ไม่โดนโฟกัสนะครับ แต่ว่าหมัดวิ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
Like the sun, I am eternal.
เดี๋ยวลองปล่อยหมัดนะครับ ตัวนี้จะแข็งครับ
Shine my path.
แต่ถ้าเราโจมตีตัวที่แข็งอยู่อะครับ
You dare speak to me?
เขาก็จะจะสามารถขยับได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
Shine my path.
อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ จะสามารถขยับได้เลยแต่ตัวที่ติด
Like the sun, I am eternal.
อยู่ก็ยังติดอยู่ ได้รับ damage ปุ๊บจะหายการ ติดสถานะอยู่นิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ skill Gauntlet นะครับ การอัพ skill Gauntlet นะครับสำหรับผมนะครับ ที่เลเวลเจ็ด ผมจะอัพ หนึ่งเต็มนะครับ ก็คืออัพเน้นหนึ่งนำนะครับ skill สองกับ skill สามอย่างละหนึ่งนะครับ แล้วก็ ulti นะครับ เวลต่อมาก็ผมจะอัพสองนะครับสองจนเต็มแล้วก็ค่อยมาสามนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การอัพ skill เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการใช้ skill แต่ละ skill กันนะครับ ว่า ใช้ยังไงนะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างครับ เริ่มจาก skill หนึ่งเลยนะครับ เอาไว้ฟาร์ม creep เอาไว้วิ่งไล่วิ่งหนีได้หมดครับ ลองดูนะครับ ฟาร์ม creep ก็ฟาร์มใช้ skill ฟาร์มได้นะครับ ถ้าสมมุติเราเจอ creep ในเลนอย่างเงี้ย creep มันตีกันอยู่อ่ะ เราอาจจะลัด creep แบบไม่แม่นอะไรเงี้ย เราก็ตี creep ให้แบบพลังเลือดแบบ ใกล้ตายก่อนประมาณสักครึ่งหลอดหรือเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ให้มันเท่าๆกันแล้วค่อยใช้ skill หนึ่งปิดทีเดียวจะได้แบบไล่ลัด creep ได้ชัวร์ๆครับ skill หนึ่งก็สมมติศัตรูไล่ตามอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้วิ่งหนีได้เพราะทำให้วิ่งไวขึ้น ไล่ตามศัตรูก็ไล่ได้นะครับ skill หนึ่งก็ไม่มีอะไรครับ skill สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า skill สองเป็นยังไงครับ สามารถมันมีสองอันนะครับ ก็คือกด W กับกด E นะครับ W ก็จะมีเป้าครับ จะมีเป้าเล็ง ถ้ากด E ก็จะดึงคู่ต่อสู้มาหา แต่ว่า
What are we waiting for?
ดึงคู่ต่อสู้ก็คือ จะมันจะปล่อยหมัดไปข้างหน้านะครับ
Prepare to do battle.
ปล่อยหมัดไปข้างหน้า เราต้องการระยะเองหรือว่า อย่างเงี้ยเราสั่งคลิกศัตรูแล้วก็สั่งปล่อยหมัดไปก็ได้ มันจะดึงเข้าหาตัวเรานะครับ
This seems familiar.
แต่ skill สองก็ ไม่ได้มีอยู่แค่นั้นนะครับ การใช้ skill สองก็จะมีแบบลูกเล่นอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผม จะบอกสาธิตให้ดูนะครับ
The earth, it's vibrating.
สกิลกด W อย่างเงี้ยครับเล็งเป้าอย่างเงี้ย เราก็สามารถสั่งดึงมาเหมือนตัวกด E ได้นะครับ
What are we waiting for?
เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับ อ่า เราหันหน้ามาทางนี้นะครับ ดูนะครับ แต่เราจะใช้ตัว W ในการดึง คู่ต่อสู้เข้ามาหาเรานะครับ ดูนะครับ เราดูเมาส์นะครับ สังเกต ถ้าเราไว้ตรงนี้ครับ มันจะเป็นการดึงคู่ต่อสู้มาหาตรงจุดที่เรา วางเมาส์อ่ะ
What is it you want from me?
เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ สกิลสองก็เหมือนกัน แต่ต้องเล็งดีๆหน่อยนะครับ เพราะมันเล็งก็ค่อนข้างยาก
What are we waiting for?
ก็ต้องฝึกฝนนะครับ แต่เราจะหันหน้าไปทางไหนก็ได้ เราใช้สกิลสองดึงได้
Help me take back this land.
สกิลกด W นะครับ อ่า สกิลสองก็ยังมีลูกเล่นอีกครับ อ่าเราดูนะครับ เราอยากแบบไปเจอกันครึ่งทาง เราสังเกตเอาเมาส์ไว้ที่ครึ่งทางนะครับ เราจะไปเจอกันครึ่งทางครับ
What is it you want from me?
แต่ถ้าเรา อยากจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูเลย เราก็เอาเมาส์ไว้ที่ศัตรูเลยครับ เราจะพุ่งเข้าไปหาเขาเลย
The earth, it's vibrating.
เทคนิคการใช้สกิลสองก็ยังไม่หมดนะครับ สมมติเราอยู่ใกล้ศัตรูอย่างเงี้ย เพื่อนเขาวิ่งมาเต็มเลยตรงนี้ โอ้โห เพื่อนมาละ
Shine my path.
เดี๋ยวดูนะครับ เพื่อนมาอย่างเงี้ย
On fire.
เพื่อนเขาวิ่งมาอย่างเงี้ย เราก็ศัตรูสั่งหนีไปอย่างเงี้ยครับ
A fatal choice.
ทำให้หนีได้ ลองอีกครั้งนะ ครับ
Take me to the action.
อ่า เพื่อนศัตรูวิ่งมาครับ โอ้ เราไม่มีทางเลือกละ สังเกตที่เมาส์นะครับ ถ้าผมเลือกปลายทาง เราจะเรากับเป้าหมายเราอ่ะ จะไปอยู่ตรงจุดนั้น หรือไม่เราก็สามารถช่วยเพื่อนได้อย่างเงี้ยครับ พาเพื่อนหนีพาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้
The earth, it's vibrating.
อ่า ถ้าสมมติเรา เล็งเมาส์ไปที่ครึ่งทางนะครับ อย่างเงี้ยสมมติเราเล็งเมาส์ไปที่ครึ่งทาง ตัวเราก็จะมาแค่ครึ่งทางนะครับ ก็สังเกตว่าเราจะเลือกเป้าหมายไว้ตรงจุดไหน แล้วแต่ตามสมควรนะครับ อ่า สมมติเรามี Portal Key นะครับ
Help me take back this land.
ศัตรูอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ เราก็ แล้วก็บิง ดึงคู่ต่อสู้ออกมาจาก เพื่อนนะครับ แล้วก็ให้มันมาอยู่ตรงเพื่อนเรา ก็ได้ลุมกินเก้าอี้กัน ทุยกินโต๊ะ ก็ประมาณนี้ครับ สกิลสอง หลายๆคนอาจจะคิดว่ามีสกิลแบบตัว E นะครับ กดสกิลตัว E คือดึงมาได้อย่างเดียว แต่ว่าตัว W ก็สามารถทำได้นะครับ แต่เราต้องระบุเป้าหมายเอง สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ อันนี้ผมก็บอกมาครับ บางคนอาจจะไม่รู้
Take me to the action.
โอ เคครับ
I will protect this land.
สกิลสองก็ประมาณนี้ครับ สกิลสามนะครับ skill สามก็ชาร์จนะครับ อย่างที่บอกไป ตามบอกไปก็ดูนะครับ สังเกต อ่า ก็พลัง
Help me take back this land.
การการเคลื่อนที่จะลดลงนะครับ คู่ต่อสู้ที่โดนจะมีสัญลักษณ์อยู่ พลังในการเคลื่อนที่จะลดลงแล้วก็โจมตีลดลงนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่ ก็สามารถทบได้ เรื่อยๆนะครับ
What is it you want from me?
ทบได้สักระยะหนึ่งครับ เหมือนเรามี skill นี้แล้วเราสามารถตีคองกอได้เงี้ย ทำให้ damage ของคองกอ เลือดลดเยอะมากครับ เนี่ยเราตี เห็นไหมครับ
Help me take back this land.
เดี๋ยวลองอัพเต็มนะครับ
What are we waiting for?
เห็นไหมครับ damage กับพลังโจมตีจะลด พลังโจมตีกับ damage ก็อันเดียวกันนะ พลังโจมตีกับพลังวิ่งจะลดนะครับ ulti ก็อย่างที่บอกไปครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
Like the sun, I am eternal.
เอาไว้หนีก็ได้ แต่เราต้องเล็งไปที่ตัวหลังนะ
Ashes
To the action.
ครับ
ashes.
อ่า สมมติเราเล็ง มันมีตัวหน้า สุดนะครับ
Shine my path.
เราเล็งตัวหน้าสุด อ่า
You dare speak
สังเกตวงเล็กๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวที่จะติดแข็ง ตัวสุดท้ายจะไม่ติด แต่ถ้าถ้าเราใช้ใส่ตัวสุดท้ายนะครับ หมัดจะวิ่งผ่านไปนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะติดสถานะหยุดนิ่งนานมากนะครับ สี่วิเลยด้วยกัน ก็สามารถให้เพื่อนเราอะโจมตีใส่ตัวที่เป็นเป้าหมายก่อนนะครับ ตัวอื่นก็ปล่อยให้แข็งไปก่อนอย่างเงี้ยครับ อย่าเพิ่งทำ damage ใส่อะไรประมาณนี้ครับ Gauntlet ก็มีเทคนิคการดึงก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลอง อ่า แต่ต้องใช้บ่อยๆนะครับ เทคนิค มันก็ต้องฝึกอะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ